อาจจะขอย้ำอีกทีนะ ก็คือเรื่อง รัฐมนตรีคนนอกที่ดูดีดี ดูดีทีเดียว แต่ว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ยุติธรรมยุติธรรม ซึ่งคุณสุวิชัยเนี่ย พูดในรายการคุยคิดว่า เป็นรัฐมนตรี ยุติยุติแล้วก็ธรรมนะ ก็คือ ถ้าเป็นไปอย่างที่เป็นข่าว ถ้าไม่เอา นายตำรวจ จากบุรีรัมย์ คนหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนเป็น ตำรวจ อีกคน ซึ่งมาจากบุรีรัมย์เช่นกันโอ้โห ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง มันจะเป็น รอยด่าง นะฮะ ในครม.โดยเฉพาะ นายกโดยเฉพาะรัฐมนตรีคนนอกที่แบบเออดูดีดี ก็เราดูของจริงกันแล้วกัน หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะหวังว่าจะไม่เป็น เช่นนั้น นะครับ